สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูตุ๊กตามีเพลงมาฝากอีกนะคะ ฟังเพลงกับคุณครูตุ๊กตานะคะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
เป็นไงคะเด็กๆ ฟังเพลงเสร็จแล้วนะคะ เมื่อวานเราเรียนเรื่อง ชื่ออาชีพนะคะ วันนี้คุณครูตุ๊กตาจะพาไปเรียนเรื่องหน้าที่และสถานที่ทำงานของอาชีพต่างๆนะคะ จะเป็นหน่วยอาชีพในฝันนะคะ เด็กๆ ฟังคุณครูนะคะ อาชีพคุณครู อาชีพคุณครูนะคะทำงานที่ไหนคะทำงานที่โรงเรียนนะคะ มีหน้าที่สอนเด็กๆให้มีความรู้ ได้รับความรู้แล้วก็เจริญเติบโตขึ้นไป จะไปสอบตำรวจ เป็นทหาร เป็นคุณครูนะคะ มีหน้าที่สอนเด็กๆนะคะ อาชีพอะไรคะ อาชีพคุณหมอนะคะ คุณหมอมีหน้าที่รักษาคนไข้นะคะ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ไปหาคุณหมอ ทำงานที่ไหนคะ ที่โรงพยาบาลนะคะ คุณหมอทำงานที่โรงพยาบาล พยาบาลล่ะคะ พยาบาลมีหน้าที่รักษาคนไข้ช่วยกับคุณหมอ เวลาเราเป็นไข้เราไปหาพยาบาลก็ช่วยฉีดยา วัดไข้ให้เราใช่ไหมคะทำงานที่ไหนคะทำงานที่โรงพยาบาลเหมือนกับคุณหมอเลยนะคะ ตำรวจ ตำรวจนะคะ ตำรวจมีหน้าที่จับโจรผู้ร้ายนะคะ จับโจรผู้ร้ายทำงานที่สถานีตำรวจนะคะ ใครอีกคะ ทหารนะคะ ทหาร ทหารมีหน้าที่ รักษาประเทศ ใช่ไหมคะ ทหารรักษาประเทศทำงานที่ไหนคะ อยู่ในค่ายทหารนะคะ ถ้ามีสงคราม ทหารก็จะได้ไปออกรบอยู่ตามชายแดนนะคะ รักษาประเทศของเรา นะคะ อะไรอีกคะ ชาวนานะคะ ชาวนา มีหน้าที่อะไรคะ มีหน้าที่ทำนาให้เรากิน เกี่ยวข้าวทำนา จะมีข้าวกินทุกวันก็ โดยชาวนานะคะ ชาวนา เวลาชาวนาทำงานจะทำงานที่ในนาของเรา นะคะ อะไรคะ แม่ค้านะคะแม่ค้าพ่อค้าถ้าผู้หญิงจะเรียกแม่ค้า ถ้าผู้ชายจะเรียกพ่อค้า นะคะพ่อค้าแม่ค้า จะขายของที่ตลาดนะคะหรือบางคนจะขายของที่บ้านเปิดร้านขายของ ก็จะเรียกว่าพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันนะคะ อะไรอีกคะ นักร้องนะคะนักร้องร้องเพลงเนี่ยนักร้องร้องเพลงให้เราฟัง จะทำงานที่ไหนเอ่ย ทำงานเป็นอาชีพร้องเพลง ร้องในร้านอาหารนะคะบางทีก็จะเปิดวงร้องให้เราดูให้ผู้ชมดูนะคะ สถานที่ทำงานร้องเพลงให้เราฟัง ให้เราเพลิดเพลินนะคะนี่คืออาชีพนักร้อง อะไรอีกคะ แม่ครัว นะคะแม่ครัว ทำงานที่ไหนคะในโรงครัวหรือในร้านอาหาร มีแม่ครัวมีพ่อครัวนะคะผู้ชายจะเรียกว่าพ่อครัวผู้หญิงจะเรียกว่าแม่ครัว ทำงานในร้านอาหารหรือห้องครัวนะคะทำกับข้าวปรุงกับข้าวให้เรากินนะคะอะไรอีกคะ อะไรอีกคะ ภารโรงนะคะภารโรง ภารโรง ภารโรงมีหน้าที่อะไรคะ มีหน้าที่ทำความสะอาดโรงเรียนของเรานะคะให้สะอาด ทำหน้าที่ที่โรงเรียนนะคะภารโรงอยู่สถานที่ราชการก็จะมีภารโรงอยู่โรงเรียนก็จะมีภารโรงทำหน้าที่รักษาความสะอาดให้เรานะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะถ้าเข้าใจแล้วนะคะ คุณครู จะให้เด็กๆทำใบงานนะคะ โดยการขีดที่สัมพันธ์กันรูปภาพที่สัมพันธ์กันนะคะอย่างเช่นคุณครู เป็นหน้าที่อะไรคะ สอนเด็กๆก็ฉีดมาที่อะไร คุณหมอหน้าที่รักษาคนไข้นะคะตำรวจก็จับโจรผู้ร้ายฉีดมา อะไรคะ แม่ค้านะคะแม่ค้าฉีดมาหาอะไรคะแม่ค้าขายอะไรก็ฉีดมาหาให้สัมพันธ์กับ ใบงานนะคะสัมพันธ์กับหน้าที่ที่ทำนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะอย่าออกนอกกรอบนอกเส้น นะคะ วันนี้แค่นี้นะคะพบกับคุณครูตุ๊กตาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย